ยายวันนี้ทำอะไรคะ
ไก่อบปี๊บ
โอ้โหไก่อบปี๊บกลางวัน
adapt มาจากไก่อบฟาง
กลางวัน กลางวันเดือนเมษา
เพราะว่า
อบปี๊บ
อบฟางเนี่ยมันโหดไปนิดนึง เพราะว่ามันร้อนมันควัน
แล้วเตาถ่านนะคะ ไม่ร้อน
อ่ะอันนี้มันก็ยังดีไม่มีควันมันไม่ลุก
ไม่ลุกโชดช่วง
เออ
กี่นาทีได้ใหญ่
ยี่สิบนาที
อ๋อยี่สิบนาที
ไก่ตัวไม่ใหญ่มาก
อืม
แต่ไข่
นี่นะคะ
อ่า
น้องไก่เราอาบน้ำเตรียมตัวปะแป้งมีเครื่องต่างๆ เรียบร้อยแล้ว ยายผสมเรียบร้อยแล้วกลิ่นหอมมาก
ยังไม่ยังไม่สุกเลยหอมแล้วเหรอ
หอมเครื่องเครื่องเนี่ย เครื่องเทศเนี่ย สดๆเนี่ย
ยายจะอ่ะ
อืมน้ำ
อืด
ยืนอยู่กับอะไรกันเนี่ย ไก่ยืนอยู่กับอะไร
ขวดจะขวด
ขวดมันไม่แตกใช่ไหมคะ
ก็ใส่น้ำเข้าไป
เอาใส่น้ำเข้าไป
มันก็จะไม่แตก้
โอ นี่นะคะเคล็ดลับที่มันยืนตรงๆ
โอเค
มีขวดกับขวด
ปี๊บร้อนแล้วต้องไปหาที่จับ อย่าเลย
ปี๊บ โอ้ย อืม ครอบแล้วนะคะ ครอบแล้วค่ะ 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 มิดเลยอืมมิดมิด แล้วก็
ทิ้งไว้นี่ยี่สิบนาที
แล้วก็วางฐานไว้ข้างบนด้วย
ใช่ ให้มันร้อนแล้วอุ
ร้อนข้างบนร้อนข้างล่าง ร้อนรอบๆเลยค่ะ อากาศร้อนนะเมษา โอ้ยปี๊บก็ปี๊บ
โอเค ไปทำอะไรก็ได้อีกยี่เอาได้ เอาเลย
แวะมาดูกระหนุนก่อนนะอุ้ยดกกว่าปีที่แล้วอีก นู่นข้างบน ข้างบนหลายลูกมาก ข้างบนเยอะแยะไปหมดเลย โอ้ย โอ้ยโอ้ยโอ้ยลากดินเลยค่ะ ลากดิน นี่อะเป็นพวงเยอะมากอืม
ถึงเวลาแล้ว
ปยาที่จำได้ปยาฝั่งนี้
นี
อ่าอ่าใคร่ ใครสนใจจะดูไหม
อ่าดูซิว่าข้างในมันมีอะไร
ถึงเวลาแล้วครับ
พี่สายฟ้าไปดูเร็ว
ถึงเวลาแล้วครับร้อนนะ
อะไรเป็ดเหรอไม่ใช่พี่สายฟ้า
อย่ามาใกล้นะร้อนนะ
คืออะไร
รอดูมันมีเซอร์ไพรส์
พี่สายฟ้าดู ยุ มันคืออะไรมาแล้ว ยุยุมาดูแล้ว
มันมีเซอร์ไพรส์นะ
ห้าไก่ไก่ไก่
ใช่เหรอ
ไก่อยู่ในฟาร์ม
ใช่เหรอเร็วๆยุมาดูเร็วดูคุณผู้ชม
โอเค
คุณผู้ชม
อ้าวคุณคุณยาไม่ชอบเขาออกสื่อเหรอคะ
คุณผู้ชมดูดิเนี่ย คุณผู้ชมนั่งแบบว่าเก้าอี้เรียบร้อยมากค่ะอ่าคุณผู้ชมไปไหนคะ เต้นเต้นเต้น
เป็นยังไง
วู
ผ่าน้มาเยอะไป
ไก่
ไก่
เหลืองไหม น้ำแห้งเลยเธอ
ไก่ปีเลยค่ะ ไก่ปีเลย
อ่า ทีนี้เราจะทำยังไง
ไก่
เราจะเอามันยังไง
สำเร็จรูป
น้ำแห้งนะวิธี
ไก่แบบสำเร็จรูป
ไก่สำเร็จรูป
สำเร็จรูป คุณแต่ฟ้าคุณอวบอันไปหรือเปล่า
ฮะ
อวบอันไหมคะ
ไอ้ยาจะทำยังไง เอาไอ้นั่น
อ่า ดูสิคะ ความสามารถกับความสามารถบ้านๆนะความสามารถ ความสามารถของคุณยายล้วนๆเลยค่ะ คุณยายค่ะ คุณยาย ว้าว ข้างใน
อันนี้
ข้างในเป็นโพรงค่ะ เป็นโพรง
ข้างในก็ อันนี้เอาน้ำมาเทใส่มันดำแล้วหม้อนี้ต้องเอาไว้ใช้เฉพาะกิจนะ
จ้ะ
เอาไปทำอย่างอื่นไม่ได้แล้วนะ
อืมไก่ไก่พี่สายฟ้าฉีกเลยค่ะ
ไปเราไปกินข้าวกันตำส้มตำ
ไป
พี่สาย
พี่สายไปตำส้มตำเด็ก
ไปตำส้มตำเร็ว อันนี้วางไว้นี่ก่อน ยาจะเอาออก
เหม็นหรือไม่คือ
อืม นี่
คืออะไร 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 คืออะไร
อืมเอาเนื้อออกไหม
วู้ ผมอยากมากินของมัน
ออกนะคะ
ยายทำอะไรอ่ะยายทำอะไร
ก็ชำแหละไก่ไง
อ้าว
ตัดไก่ให้ลูกสาย
แล้วข้างในมันอยู่ไหนกันเลย
สุกแล้วอร่อยด้วย หอม
อยู่ตรงขาของมันมันเป็นขากระดูกใช่ไหมเนี่ย
อ่า ใช่